สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิมนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มาช้าหน่อยนะคะทุกคนนะ ท่านใดอยากที่จะใช้พลังงานส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เพียงค่ะส่วนตัวเปิดรับอยู่เพิ่มรูปแบบ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เดี๋ยวปิดรับแจ้งให้ทราบอีกครั้ง แล้วก็ Membership คลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุย แล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะ topic ของเราวันนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขาที่เก็บอยู่ตอนนี้คืออะไรกันดีกว่านะ มาส่งพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ มาดูซิว่า ความรู้สึกของเขาที่เก็บอยู่ตอนนี้คืออะไร คนที่อยู่ในใจของคุณ The Star นะคะ คนความรู้สึกนะคะ ที่เขาเก็บอยู่ตอนนี้คืออะไร King of Wands ตัวตนของเขาธาตุไฟนะคะ เขามีความเป็นผู้นำค่ะ ระดับผู้นำสูงทำงานเก่ง The Empress ว้าว สวยงาม ตัวตนของคุณเป็น The Empress ค่ะ หกไม้เท้า นี่คือความรู้สึกของเขาที่เก็บอยู่ตอนนี้นะคะ หกไม้เท้า The Magician ตัวตนของคุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานเยอะนะคะ อาจจะทำงานหนักหรือเป็นคนที่บ้างานนะคะ เพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์ลุคมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ชอบให้เจ้า เอ่อ เจ้านายชอบไหว้วานให้ทำงานนะคะ แบบนี้นะ หรือเป็นระดับผู้บริหารนับหนุ่มธุรกิจนะคะ เป็นคนวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ มองการไกล คาดการอะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้น เป็นคนมีความสามารถนะคะ อบอุ่น เท่ จิตใจดีนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคุณกับเขามีลูกติดด้วยกันทั้งคู่ก็เป็นไปได้นะคะ The Star เขาคนนี้อาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาด้วย นะคะ อาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคม เป็นคน popular เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่าถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ เห็นพลังงานของ ว้าว สวยงามมากๆเลย นี่คือ นี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยว่าความรู้สึกของเขาที่เก็บ ที่เก็บอยู่ตอนนี้นะคะ คืออะไร ด้วยความที่เขาชอบคุณมากนะ เขาอยากที่จะได้การเริ่มต้นใหม่นะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ การพัฒนาความสัมพันธ์ การได้แต่งงานเลย แต่งงานเลย พัฒนาความสัมพันธ์ไปทิศทางที่ดี ได้รับชัยชนะของหัวใจ อยากได้คุณมาเคียงข้าง เป็นคู่ชีวิต คู่รัก คู่บุญบารมีนะคะ แนบกายของเขา ด้วยความที่เขาคนนี้ลุกออกจะเป็นคนที่ดูฉลาด ดูฉลาด ดูมีไว้ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี ดูว่าความสัมพันธ์จะต้อง เข้าหายังไง ทิ้งห่างยังไงนะคะ ดูเป็นคนที่ดูมีพรสวรรค์อะไรในตัวมากๆ ด้วยไลฟ์สไตล์นิ่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ขี้หึง ขี้หวง ชอบควบคุม control พูดคำไหนก็คือคำนั้นแหละ ก็จะไม่ได้พูดซ้ำซาก พูดตรงๆ แสดงออกตรงๆ บางทีจะได้ไม่ดูไม่โรแมนติก บางทีพูดตรงๆ จนบางทีคุณรู้สึกว่า ทำให้คุณเสียใจ หรือว่าทำให้คุณผิดหวังในความพูดของเขา จะทำให้คุณร้องไห้ก็ได้นะคะ โชคชะตานำพา บางสิ่งบางอย่าง เขารู้สึกเขากำลังหาวิธีที่จะเข้ามาให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันได้ปรับได้จูนความรู้สึกของกันและกันนะคะ ปรับจูนความรู้สึกของกันและกัน ได้มีทางออกนะคะ บางอย่างก่อนหน้านี้มันอาจจะยังไม่มีทางออกในความสัมพันธ์เลย มันหาวิธีต่างๆมากมาย แต่ก็ไม่ได้ ด้วยเขาที่ว่าเขาอยากที่จะมีเป็นคุณเป็นคู่ คู่เคียงเห็นไหมคะ เริ่มต้นปรับความเข้าใจ เริ่มต้นแบบมีความสุขกันอีกครั้ง มีแสงสว่างในในชีวิตในหัวใจซึ่งกันและกัน มีคุณเป็น คนที่ เคียงข้างชีวิต แล้วก็มีลูกในการแต่งงาน นะคะ จะทำยังไงที่จะได้มัดหัวใจของคุณ โชคชะตา ความโชคดี Strength เขารอคุณมากๆเลยนะคะ มีการรอด้วย ด้วย ด้วยมี ด้วยอย่างมีความหวังและมีความสุข อยากที่จะแบบ เขาแสดงออกกับคุณหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้สึกว่าภายในใจเขาเก็บไว้คือความรู้สึกรักและชอบคุณ หลงเสน่ห์คุณทั้งตัวและหัวใจ หลงเสน่ห์ หลงไหล ทำไมคุณมีเสน่ห์ดูดี ดูเพียบพร้อม ดูเพอร์เฟกต์ทุกอย่างเลย เพราะนั้นคุณมีความรู้สึก ต่อหัวใจของเขามากๆเลยนะคะ และเขารู้สึกว่าคุณอะเขาคือคือคู่กันนะคะ ยังไงก็คู่กัน ยังไงก็คนคนที่ใช่ ยังไงก็คนที่ใช่ ดูนิ่งๆ ดูแข็งแกร่ง ดูเก๊ก ดูเท่ ดูขรึมขนาดนี้ แต่หัวใจชอบคุณมากนะคะ ชอบคุณมาก แล้วก็อยากที่จะมีคุณไว้ด้วยมากๆเลย หาวิธีที่จะเข้ามาหาคุณยังไงอีกครั้งนะคะ ถ้ามีประเด็นกันหาวิธีจะเข้ามายังไง จะเข้ามาแบบองอาจยังไง จะเข้าแบบมาแบบทำให้คุณได้ภูมิใจในตัวตนของเขาได้ยังไง หาวิธี อาจจะมีคนคนนี้อาจจะดูอีโก้หน่อย ทำอะไร <coughs> ขออภัยค่ะ ทำอะไร show off นะคะ แล้วก็บางอย่างมันนิ่งมันเงียบไปอ่ะ มันจะหาวิธีเข้ามาหาคุณได้ไง เพราะว่าบางทีเวลาที่เราไม่ได้คุยกับใคร หรือว่าห่างไปนิ่งไป มันจะต้องแบบหาทางใช้ใช้กลยุทธ์กลเม็ดต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามานะคะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เริ่มต้นจู่โจม The Hierophant การเข้าพิธีวิวาห์นะคะ การได้จดทะเบียนมั่นหมายสมรส การตกลงปรงใจในเรื่องความสัมพันธ์ การเป็นคู่ชีวิตกัน ดูสิ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ อยากมีคุณไว้ อยากเห็น อยากเห็นคุณมีลูก อยากเห็นคุณอุ้มลูก อยากที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณ อยากเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง อยากเป็นผู้นำให้คุณนะคะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตน คุณผู้ชายเขาก็อยากที่จะเป็นคนที่ดูแลคุณปกป้องนะคะ เป็นแม่ เป็นแม่ศรีเรือนที่ดีนะคะ มีลูก มีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์บั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว พลังงานไพ่สวยงามมากเลย เห็นไหมคะ นี่คือความรู้สึกของเขาที่เก็บอยู่ตอนนี้นะคะ อยากให้คุณกับเขากลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่เดินหน้าไปต่อได้ ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปตามประเพณีอย่างที่ใจคุณต้องการ คุณอยากแต่งงาน คุณอยากที่จะมีชีวิตที่เพียบพร้อมดูดีทุกอย่าง มีความมั่นคงไม่มีความเสี่ยงอะไรในชีวิต ก็อยากที่จะได้ได้สิบเหรียญ มีงานมีเงิน มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสรรพ พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามประเพณี เพราะว่าเขารอโชคชะตาเหลือเกินนะคะ เมื่อไหร่ที่จะได้มีวันนั้นสักทีนะ มันจะมีไหม หรือมันจะไม่มีเลยนะคะ ได้แต่คิดถึงการฝันถึงความคิดถึง อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนสั้นๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ